โคนิชิวะกับพบกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับผมใน episode นี้กับซีรีส์อ่าสายโจมตีระยะไกลนะครับ โอเค ในวันนี้นะครับเราจะไปทำการเข้า hard mode กันนะครับผมนะ ซึ่งการเข้า hard mode นี้มันไม่ใช่อะไรง่ายๆนะครับผมแต่ที่ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากและลำบากมากเพราะว่าเอ่อด้วยความที่มาเป็นบอสที่ต้องวิ่งอย่างเดียวเลยและเป็นบอสที่เราต้องแข่งกับเวลาด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันไม่ได้เราก็ต้องรอเวลาตอนเช้าใหม่นะครับผมนะ ซึ่งก็ต้องเตรียมการให้พร้อมแบบเต็มสูบเต็มที่เนาะนะครับผมซึ่งไอเทมที่ผมจะใส่ในคราวนี้จะเป็นในส่วนของไอเทมของบอสผึ้งเนี่ยครับผมตีบวกมาสี่ defense นะครับผมก็เป็นไอเทมที่ เมื่อเราทำการใช้พวกอาวุธที่เป็นผึ้งเนี่ยอย่างเช่นธนูที่ยิงไปเป็นผึ้งอย่างเงี้ย นะครับผมมันจะทำให้ผึ้งนั้น อาจ มีเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ผึ้งนั้นตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมนะ และตามเหมือนก็จะแรงขึ้นตามไปด้วย แต่ก็นั่นแหละฮะจะมาใช้คู่กับระเบิดผึ้งนั่นเองนะเพราะว่าเป็นการที่เราจะ hard mode ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมนะ แล้วบอกเลยว่างานนี้มี lag แน่นอนนะครับผมใครที่แบบ ทนดูในตอนสู้บอสกำแพงอ่าวอลเฟสไม่ได้ก็สามารถปิดคลิปไม่ได้เลยนะเพราะว่ามัน lag นะครับผมนะมือถือไม่ได้แรงด้วยนะครับผมนะต่อให้มือถือแรงก็น่าจะ lag <laughs> เพราะเราจะได้ปาระเบิดผึ้งกันแบบจ้าละวันสุดๆไปเลยนะครับใน episode นี้นะครับผมนะ โอเคไปเราไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็ ต้องไปทางนี้ก่อน เราต้องเตรียมต้องเตรียมยากันไฟไปด้วยนะเพราะว่าเผื่อแบบเราวิ่งหนีอยู่ดีๆแล้วสลามมาตายอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ทางนี้ผมเคยจำได้ว่าผมลงไปแล้วผมโดนกระแทกตายนะฮะ เราถือระเบิดผึ้งทำไมเนี่ยเผื่อปลาเล่นเลย นะเห็นไหมเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ตรงมุมนี้ที่เมื่อกี้ที่มันบินไปก็คือผึ้งนะครับผมนะมันตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมนะ <laughs> ถือว่าเป็นของดีนะครับผมไอเทมนี้เอาไว้แบบสู้กับพวกบอสได้นะ นี่ ลงมาได้เลย แป๊บเดียวลงมาก็ของเต็มเลยแต่ว่าเมล็ด seed นี้เอาไว้ได้นะเมล็ด seed นี้เอาไว้ปลูก biome นะครับผมนะ โอเค ทึบ เราจะไปจากด้านซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าจะได้แบบไวขึ้นเนาะ โอเคจะคอยขี่กระต่ายไปเลยแล้วกันไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมขุดนี้มันจะสูงมากพอหรือเปล่า นะไม่น่าจะมากพอนะครับ โอ้ย โอเคนะครับผม ก็อยากขี่กระต่ายสู้นะแต่ผมไม่ได้ขุดไอ arena สู้สูงเกินไปเนาะ โอเค วิ่งไปสุดทางเลยรู้สึกว่าตรงลาวาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อยังไม่สุดนะยังไปได้อีกนะครับผมนะการสู้วอลเฟสนี่ไม่ใช่การสู้แบบทางระยะไกลนะต้องไกลเอาเรื่องนะครับเพราะว่า ใน Master Mode นี้เลือดเยอะแล้วก็แรงด้วยนะครับผมนะต้องเล่นแบบไกลกันหน่อย กะว่าจะ craft รองเท้าสูงสุดมาใช้อยู่นี่ <laughs> ยังไม่ได้ craft เลย นะในช่วงต้นอาจจะยัง craft ยากอยู่ เพราะยังหาแหวนกันแมกมาไม่เจอนะฮะหายาก โอเคไปถึงสุดทางเลย ปึ๊บอ่าเราจะใช้ลาวาตรงข้างหน้าเรานะฮะ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุดขุดสูงๆหน่อยขุดต่ำๆเดี๋ยวก็ตกใส่หน้าตัวเองนะ สลามไฟมาแล้วนะครับก็ดบยาบัฟเลยนะอ่า วอฟเฟส มาเลยเพื่อน โอเคนะครับผม จงอย่าพลาดในส่วนใดส่วนหนึ่ง โอเคแหลกนะนี่ก็ยังไม่ได้เริ่มอะไรก็แหลกแล้วนะ พยายามอย่าปามากเกินไปนะครับเดี๋ยวถ้ามันแหลกมากมากเดี๋ยวเราเล่นลำบาก <laughs> เป็นคอมโบอะไรกันธนูผึ้งธนูผึ้งบวกกับอ้าบวกกับระเบิดผึ้ง ไอเทมผึ้งดีแล้วไม่ชุดผึ้ง <laughs> ชุดผึ้งเป็นชุดที่มันเป็นเซ summon เนาะอ่าดูเลือดวอลเฟสโอ้โห พยายามหน้าจอจากนี้ก็พยายามถอยไปเรื่อยแล้ววิ่งหลบไปเรื่อยนะอาจจะแหลกมากๆถึงระดับปานกลางเพราะว่าเรากดใช้ระเบิดผึ้งเยอะ อาจจะแบบดูงงๆแหลกๆนะ ถามว่าไหวไหมไหว พยายามอย่าปาระเบิดผึ้งเยอะเกินไปนะเดี๋ยวมองไม่เห็นณณเวลาอย่างนี้ก็พยายามช่วยยิงนะครับ อ่าเฮ้ยเลือดบอสก็ถือว่าลดลดไวเอาเรื่องอยู่นะ ต้องอย่าอยู่ใกล้บอสมากเกินไปนะเพราะว่าเมื่ออ่าถึงเป็นหลังๆบอสจะวิ่งเออบอสมันจะพุ่งเร็วมากนะซึ่งเราจะหนีไม่ทันนะฮะ โอ้ บอกเลยว่าเข้าเข้าสู่เป็นหลังๆนี้บอสจะเร็วแบบโคตรเร็วอ่ะ โอเคนะฮะตอนนี้เราไม่สามารถล็อกบอสได้ด้วยเพราะบอสมาอยู่ไกลผม โอเค โอเคมาแล้วฮะความเร็วของบอสเพิ่มแล้วนะฮะ ถามว่าปืนสู้กับบอสได้ไหมได้เลยเนี่ยบอสแตกได้เลยเนี่ย โอเค ไม่ไกลมากนะระเบิดผึ้งใช้ได้ดีกับไอเทมไอเทมนี้ นำไปใช้ได้นะครับผมเป็นไอเทมไอเทมที่ดีค่อนข้างที่จะมีความอ้า <laughs> เป็นไอเทมที่ถือว่าดีมากนะนี่ถึงฟาร์มพอดีด้วยที่จริงมันต่อเผื่อแบบโคตรจะยาวนะดูผมต่อเผื่อไว้เกือบสุด map อะเกือบไปถึงนู่นอะ <laughs> เราต่อไว้ยาวมากเลยนะก็อย่างว่านะไอเทมช่วยเราได้ดีนะครับเป็นไอเทมที่ทำให้ผึ้งตีแรงขึ้นนะครับแล้วผึ้งตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่การนับเปอร์เซ็นต์ hard mode นะครับก็ถือว่ารอไประยะหนึ่งเลยนะครับผมโอเค ไปกลับกัน ตอนนี้ก็ต้องรอยาวๆนะครับเพราะกว่าเปอร์เซ็นต์การ generate hard mode จะเสร็จก็นานระดับหนึ่งเลยนะครับอ่า โอเคแป๊บหนึ่ง ขอเปิดตรงนี้แล้วกัน อ่ะมอน hard mode มาแล้วนะบนหัวเรานะไอตัวไอตัวบอส เปิดถุงปุ๊บได้เป็นหัวใจสีดำนะเอาไว้เปิดช่องไอเทมเปิดช่องมานี้แล้วก็เอาไอ้นี้ใส่ได้เลยนะครับเอาอันนี้ใส่ได้เลย ใครที่อยากใส่นะเออ อ่ามันต้องมีไอเทมบอเอเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนี่ น่าจะอยู่ในถุง warp อ่านี่ไงครับอ๋อ ปืน Magic Damage ครับ ซึ่งเป็นปืนของสายเวทนะครับ ไม่ใช่ของสาย range damage นะครับผมแล้วก็เป็น item ของอาวุธสาย range damage เอ้ยช่วยอาวุธสาย melee damage นะครับก็ เราไม่ได้ใช้นะครับผมนะ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวก็ไปต้องสู้ใหม่ เพราะว่า item แค่เนี้ย เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เราไม่ได้มีให้เราใช้อยู่แล้วตอนนี้ก็สู้ไม่ได้นะต้องรอเช้าก่อน โอเคไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวค่อยไปสู้ใหม่อีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วก็คือค้อนอันนี้นะเอาไว้ทุบเปิดแร่นะครับผม ทุบปลดแร่ นะเมื่อเราเข้าสู่ hard mode แล้วนะครับ ความบรรลัยจะบังเกิดนะเพราะมอนทุกตัวที่มานี่จะถือว่า damage โจมตีเราถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับโอ้โห damage ห้าสิบนี่ขนาดมียา buff นะฮะ ยา buff กับ buff อาหาร ยังโดนแรงอ่ะ เลือดโอ้ แบบโอ้โหแรงมากๆเลยนะครับผมไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เราก็ได้ relic ของบอสมาแล้วเป็น relic ของวอลเฟรสนะปักไว้โอเคนะครับตรงนี้จะสร้างเป็นที่เก็บ relic นะฮะอ่า Demon Eye ยักษ์ ตัว damage ยิงกันนะนี่ damage แค่ปืนพกเลยนะยิงเข้าแค่เอง ตัวอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อไอตัวใหม่ ตัวอัศวินสีอัศวินดำ ผมจำชื่อไม่ได้ Knight ปะ มีผีด้วย ถือว่าตอนนี้ก็เข้าสถานหมดแล้วก็อยู่ก็อยู่ยากนิดนึงนะครับผมว่า <laughs> มอนมันมันมันมีตัวแบบเข้ามาคอยทำร้ายเราได้เสมอเลย โอเค โอเค มาทั้ง Knight มาทั้งอันนี้เลย อัศวินดำเป้ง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 เสียงเสียงน่ารักเนี้ย ปัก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 โอเค ตอนนั้นคืนนี้อยู่ยากแล้ว ประตูบ้านนี่น่าจะโดนทุบทุบทุบเลย ตอนนี้สมุนไพรก็โตไปเรื่อยแล้วนะ เดี๋ยวก็ค่อยขยายอีกสักพักเพราะว่า ตอนเนี้ย สมุนไพรโตเยอะ แต่เวลาเก็บอะถ้าเก็บไม่ดูแบบเออเก็บไม่ถูกเวลาของมันฮะสมุนไพรมันจะหาย ไม่ได้หายดิมันจะเรียกว่าเก็บแล้วไม่ได้เมล็ดนะฮะ ก็ วิญญาณตามติด โอเค เพิ่งสิบแปดเปอร์เซ็นต์เองนะ อุ้ย damage เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ เข้าแค่นี้เองเหรอ แค่ติด นี่ขนาดติดคลิกนี้ นี่ขนาดติดคลิกยังเข้าได้แค่นี้เอง แต่ defense เราก็ถือว่าเยอะเอาเรื่อง แต่ว่าโดน slow <laughs> โดน buff slow จากไอมอนวิญญาณนะครับ ยี่สิบสี่ โอ้ยี่สิบสี่วิกว่าเลย อันนี้เป็นไอสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรที่เก็บตอนกลางคืนนะครับ ไอที่เป็นดอก โค้งลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยไอดอกเนี้ยนะครับผมนะ เก็บเราจะได้ seed มาด้วย สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผม เก็บตอนกลางคืน ปุ๊บปุ๊บ สมุนไพรตามฤดูกาล อุ้ยอุ้ยร้อยสามสิบห้า โห อะไรจะขนาดนั้นนะพี่ damage อะอย่างแรงเลย นั่นแหละครับที่เป็นสาเหตุที่ผมเล่นสายเล่น damage แล้วผมต้อง up defense ให้ตัวเอง มอนมันตีแรงอ่ะอ้าวปลุกผิดสมุนไพร มันมาอีกแล้ว อ่ะ แค่ตอนแรกก็ยังไม่หมดแล้วนะ คูลดาวนาน เออเราเราปลูกสมุนไพรชิ้นนะ ต้องทุบออก ทุบนี้ไม่ใช่ว่าจะได้เมล็ดกันนะ ทุบแล้วหายเลยนะเมล็ดนะ <laughs> โอเค นี่ไก่ โอ๊ย นี่ไก่อ่ะนี่ไก่จะไม่ทำอะไรกันเลยใช่ไหมเนี่ย คำคืนที่แสนโหดร้าย ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า <laughs> ให้ตายดี ผมเกลียดมากเลย วัน hard mode ในช่วงต้นเกมของสายเลน จะค้างไว้แบบเมื่อกี้นะ กลัวหลุดมากเลยเมื่อกี้มันค้าง นึกว่าหลุด อ่า damage โอ้โห เลือดสี่ร้อย ต้องนอนได้เช้าไหมเนี่ย ได้ตังค์คืนแล้วนะ ไอตัวนี้เป็นตัวที่มันฆ่าเราเมื่อกี้นะครับ สิบกว่าโกดออกมา ไม่ไหวฮะ ต้องนอนละ ให้มันเช้านะฮะ เช้าแล้วนะ รู้สึกว่า เอ็น พี ซี จะทำการวาร์ปเนาะ ไอใช่ไหม เอ็น พี ซี วาร์ปหรือพ่อค้าเล่ร่อนมา จะนอนนี่ ดูก่อนนะฮะ พ่อค้าเล่ร่อนมาเหรอ ข้างล่างไม่มี ข้างซ้ายนู่นก็ไม่มี อ๋อ แล้วทำไมไอ้นั่นไปอยู่ข้างบน เอ้า เล่ได้ไปสิตรงนี้ตาย ตายหาหมดเลย What? เอ็น พี ซี jungle พวกที่อยู่ jungle ตายหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่า hard mode ปั๊บตายเลยคืออะไร แปลกดี <laughs> ฆ่า hard mode ปั๊บตายปุ๊บเลย ตอนนี้เข้าสู่ช่วง lag เลย generate พื้นที่ โอเค ตอนนี้เช้าแล้วนะฮะ ค่าช้าสมุนไพรจำนวนหนึ่งมันจะเติบโตให้เราขุดได้นะครับ อย่างเช่นไอ้ดอกสีเหลืองเนี่ย ถ้าอยู่ในช่วงเช้ามันจะเติบโตนะครับ ให้เราขุดได้ ถ้าไปขุดตอนกลางคืนมันก็ไม่ได้เมล็ดแล้วแหละ แต่ถ้าขุดตอนที่มันแบบตอนกลางวันมันขุดได้เมล็ดนะครับ หน่วงมาก ก็ไม่ต้องแปลกใจนะที่หน่วงนะ เพราะว่ามันโหลดโลกนะครับผม โหลด generate world biome hollow อะไรพวกนี้นะครับ อ่า โอเค ปุ๊บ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  ปักไว้ ปักไว้ อ่า อันนี้เป็นเมล็ดอะไรเนี่ย อันนี้ไม่เห็นเมล็ดแล้ว ขุดผิดเวลาปะเนี่ย อ๋อ นี่ไงอยู่ในนี้ ชึบชึบตึ๊บโอเค สิบเอ็ดโก สิบเอ็ดโก drop อยู่ตรงนี้อีกอะ โอเค อ่า เกือกม้าเอามาทำไมไม่รู้ แต่ว่านั่นแหละ โอเคครับผมรอต่อไปนะฮะ ขอดูหน่อยดีว่าถ้าเป็นตามความคิดนะ Hollow มันจะไปโผล่ที่ไหน โผล่ตรงนี้นะฮะ โผล่ตรงนี้เลยนะ biome Hollow อยู่ตรงนี้เลย มีแม่น้ำให้พอดีเลยด้วย โผล่ตรงนี้ข้างๆทะเลทราย โอเค ถือว่าดีนะที่โผล่ตรงนั้น เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนโลกมันโหลดเสร็จแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะนานนะดูจากทรงแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็เข้า hard mode เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ biome jungle นะครับ เพื่อจะทำการไปย้าย เอ็น พี ซี ไปไว้ที่เดิมนะ เพราะว่าตอนนี้คือ เอ็น พี ซี มันเกิดมั่วมาก แล้วมันไป อยู่แบบทั้งเกาะบนฟ้า แล้วก็อยู่ตรงไอ้ เอ็น พี ซี ตรงบ้านเก็บยาอีกนะครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ที่ทำให้ เอ็น พี ซี นั้นตัวแตกกัน แล้วก็ ย้ายถิ่นฐาน <laughs> นะครับผมนะ แต่รู้สึกว่ามาถึงนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะฮะสาเหตุ ม่วงเตอะขนาดนี้ เอ้ย นะครับผม อ่า มันกลายเป็น biome Hollow ไอ้ Crimson นะครับ <laughs> ทุย มันกลายเป็น Corrupt นะครับผมนะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตรงมันย้ายมันย้ายบ้านกันแบบรวดเร็วกระทันหันขนาดนี้ โอ้โห กินเยอะเหมือนกันนะ ต้องไปทางนู้นนะครับผมนะ ว่าตอนนี้คือมันกลายเป็น biome อ้า อุ้ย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 ลอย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 อย่าเข้ามาใกล้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน <laughs> ไม่มีชุดไปไม่รอด ดูมันทำผมสิ ไม่มีชุดอื่นไปไม่รอดเลย โอเค ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยย้ายทีหลัง ตอนนี้อย่างน้อยก็ถือว่าเราคำนวณไว้ล่วงหน้าได้ถูกต้องว่า เอ็น พี ซี มันจะย้ายไปอยู่บนเกาะลอยฟ้าเนาะ โอเค นะเดี๋ยวไปปลดล็อกแร่กันก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เป็นการกินพื้นที่ที่น่าเกลียดมากเนี่ย <laughs> ซึ่งแร่ที่เราจะทุบนี้จะเป็นสามอย่างเนาะ สลามบินได้ โอเค เราไม่มีปัญหากับสลามอยู่แล้วเนาะ สลามมันไม่ได้ตีเรา ปัญหาจริงอยู่ข้างล่างนี่แหละ โอเคครับผม ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า สามอันพอดีเลยข้างล่าง หนึ่ง สอง แล้วก็อันที่สามรีทุบรีทุบ เพราะว่ามันจะมีมอนมาตีเรา อีไอ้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 อย่าเข้ามานะ เรามีผึ้งตัวใหญ่นะ บอกก่อน <laughs> ผึ้งเกรียนอยู่นะ เอาจริง มีความเกรียนอยู่ในตัวนะฮะ ก็ใส่กับไอเทมผึ้งนะ มีความเกรียนอยู่ในตัวนะฮะ ดูดิขนาดผึ้งตัวเบลเลอร์เลย โอเค ก็ ตอนนี้หมดแล้วใช่ไหมมีมีทุบแค่นี้ใช่ไหมที่จริงเรามันก็ไม่ต้องทุบเยอะก็ได้นะทุบแค่นี้ก็ได้แหละ แต่ว่าเราอยากจะแบบ สร้างความแบบอันนั้นให้ตัวเองเนี่ย สร้างความชิบหายตัวเองนะก็คือไปทุบเพิ่มอีก <laughs> ถามว่ามีถามว่ามันช่วยอะไรไหมมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก นะครับแบบ เป็นความแบบความคิดของตัวเองเออว่านะเออถ้าเราทุบเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้แร่มันแบบ generate เยอะอะไรเงี้ย generate เยอะขึ้น <laughs> อะไรเงี้ยนี่คือความคิดส่วนตัวนะ เพราะงั้นผมชอบทุบหกอันตลอดเลย เพราะส่วนใหญ่แล้วมันก็เกิดใหม่ได้นะแล้วก็เยอะด้วยเกิดแต่ละที ว้าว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  อย่าเข้ามาถอยไป ถอยไป เฮ้ยสลามนี้ไม่มีผลอยู่แล้วนะ โอเค วิ่งกลับบ้านแล้ว โอเคครับผมช่วงต้นทั้งหมดเราต้องทำอะไรบ้างนั้นก็ตกปลานะครับ <laughs> เพราะตอนนี้มันปลดล็อกกล่องด้วยนะครับผมนะกล่อง hard mode ฉะนั้นก็ ใครที่เชื่อต้นเกมเข้า hard mode ช่วงต้นเกมแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อหรืออยากจะไปขุดแร่ก็ได้นะครับแต่ว่าค่าสำหรับผมผมจะตกปลาก่อนเป็นอันดับแรกเสมอนะเพราะว่าการตกปลานี้กล่อง biome มันมีแร่พิเศษอยู่แล้วนะเป็นแร่ใหม่ไอ้พวกแร่อยู่แล้วนะซึ่งแร่ในโหมดนี้ที่มีอยู่ในโหมดนี้ด้วยแล้วก็ไม่มีในโหมดนี้ด้วยนะครับก็ตกปลาเอาแล้วก็พวกน้ำยาพวกนี้นะตกปลาก็ได้เหมือนกันโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับ trick การเข้า hard mode ง่ายๆนะครับโดยการสู้วอลเฟสใช้ item ไม่กี่ชิ้นนะครับสำหรับสายเล่น damage เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับผม